ที่สำคัญของประเทศ เป็นศิลปะการต่อสู้ที่พระมหากษัตริย์ได้ใช้ในการปกป้องบ้านเมืองของเราไว้ตั้งแต่อดีตเหมือนการแสดงที่ถ่ายทอดออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่มหาวิทยาลัยทำก็คือ มี3คำคือคำว่าอนุรักษ์สืบสานและก็ต่อยอดอย่างสร้างสรรค์นะฮะเพราะฉะนั้นอนุรักษ์ถามว่าอนุรักษ์มวยเนี่ยทำยังไงที่เป็นรูปธรรมที่มหาวิทยาลัยทำก็คือ1สภามหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งวิทยาลัย Muaythai ศึกษาและการแพทย์แผนไทยนะฮะตั้งแต่ปี 2548 และก็การมีวิทยาลัย Muaythai ขึ้นมานั้นก็เพื่อต้องการที่จะให้ มีหลักสูตรนะฮะที่จะสอนผู้ที่จะสืบสานไปข้างหน้า
โอ้ ฟังหรือยัง เมื่อกี้การ
มันก็เกิดหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโท
เรื่องมวย
ปริญญาเอก และก็ป.
นะ อันนี้นวดแผนไทยนะ
บัณฑิตนะฮะ ซึ่ง ปีนี้ก็เป็นปีที่ 19 แล้วของวิทยาลัย Muaythai ศึกษาและการแพทย์แผนไทย
ถ้าเรียนมวยเสร็จแล้วต้องเรียนนวดแผนไทยมาคู่ๆกัน
ดังนั้นองค์ความรู้ทั้งหมด นะตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงอนาคต
มันมาคู่กัน
ที่ผมพูดว่าอดีตก็แปลว่าทุกเรื่องที่เกี่ยวกับมวย
มันเรียน Muaythai กับนวดแผนไทย
นะฮะที่เราสามารถที่จะสืบสานมาได้ ก็จะถูกรวบรวมจัดเก็บเป็นหลักสูตรสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะที่จะไปศึกษาเพื่อไปทำข้อที่2ก็คือสืบสานนะฮะซึ่งการสืบสานนั้นในบทของวิทยาลัย Muaythai ศึกษาและการแพทย์แผนไทยเนื่องจากว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษานะครับดังนั้นสืบสานได้ผ่านการเรียนการสอนก็แปลว่าคนที่จบออกไปเขาก็เอาความรู้ต่างๆที่ได้รับเนี่ยไป สืบสานต่อนะฮะไม่ว่าจะไปเป็นครูสอนมวยหรือแม้แต่นักมวยมาเรียนและกลับไปชกมวยต่อก็จะเป็นนักมวยที่แตกต่างจากคนที่ไม่ได้เรียนในระดับปริญญาตรีนะครับหรือจะไปทำเป็น
จักเนี่ยแหละ
อาชีพที่เกี่ยวข้องกับมวยซึ่งก็มีหลากหลายอาชีพอันนี้ก็คือ
ไม่อยากให้มันลาออกให้มันอยู่
ถือว่าเขาได้สืบสานแล้วนะเพราะว่าทำให้
ถ้ามีแปะ
มวยเนี่ย
ถ้ามี
นปกแปะไป
มีการ
ใช่ใช่ ซึ่งมันเป็นรปภแต่มันลาออกไม่ได้
นำไปใช้จริงในวิถีชีวิตนะครับและเนื่องจากว่าเป็นอุดมศึกษามันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของการวิจัย
เป็นรอง เป็นรอง
ไม่ปีแล้วมันเป็นร
นะครับดังนั้นการวิจัยของวิทยาลัย
กองผู้อำนวยการกอง
Muaythai ศึกษาและการแพทย์แผนไทยทำให้เราค้นพบนะฮะของดีที่อยู่ในภูมิปัญญาไทยมากมายหลากหลายนะครับที่
อะไร ใช่ของภาคนะครับกองภาค จะเป็นกอง
ผ่านกระบวนการวิจัย
ก็นี่ไงสำนักเนี่ย
นะฮะทำให้มันได้ถูกรวบรวม
ลองสำนัก
จัดเก็บอย่างเป็นระบบ
ถ้าเป็นรองสำนักใช่
มันนำมาสู่ข้อที่ 3คือการต่อยอดนะฮะซึ่งณขณะนี้ที่เราทำมา18ปีนะ
ลอยๆได้ ลองสำนักลอยๆไปเงี้ยแหละ คือมึงไม่ต้องขึ้นของ
ต่อยอดไปได้หลากหลายเลยนะครับต่อยอด
ไม่ต้องขึ้นหอ เอาที่ส่งไปเลย
เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้
แล้วมันก็มาทำงานตรงนี้
ต่อยอดเป็นเรื่องของสุขภาพหรือต่อยอดแบบเมื่อกี้นี้นะฮะที่ผสมผสานระหว่างองค์ความรู้มวยกับการแสดงทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นดีกว่าไปเล่าหรือไปอ่านแต่ถ้ามันผ่านการแสดงคนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น
รู้เรื่องมวยมาก
นะครับ
ผมเคยไป
ซึ่งเรื่องนี้คือ
ไอ้ตอนที่ไปสัมมนา
เรื่องที่ทาง
ที่ตอน
มหาวิทยาลัยราชภัฏได้รับมอบหมายนะฮะว่า
ไป เอา ไป
ให้ไปช่วยออกแบบไปช่วยคิดดูซิว่าถ้าจะให้มีการแสดงเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงมวย
คุยกับพี่นก เพื่อ ไป
รู้จักมวยให้มากยิ่งขึ้นมันควรจะเล่าแบบไหนทำแบบไหนนะฮะลีลาท่าทางการแสดงแบบไหนอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับดังนั้นก็
แกมาเป็นราชการอยู่
ปี
ตอนนั้นก็พูดซึ่ง
2567 เนี่ย
พูด
อันนี้เป็นความภูมิใจของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเพราะว่าปี 2567 เป็นปีมหามงคลนะฮะเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ความทรงจำน่าจะไม่เยอะ
อืมครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะ
ส่งลองเดิมมาก็จะมา
มาเอง
ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ6รอบ 72 พรรษานะครับดังนั้นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเนี่ยได้เข้าไปร่วมนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่มหาวิทยาลัยได้มีส่วนร่วมนะครับและ
แล้ว
สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานพระบรมราโชบาย
จะได้ร่วม 2 ปีเลยนะ ตอนนั้นเนี่ย ชื่อมอ
ทางด้านการศึกษา
แล้ว
โอ้เริ่มตุ้มตาม
นะครับ ให้ไว้กับหน่วยงานทางการศึกษาอยู่ 4 ข้อ
ใช่ครับแล้วเปิดมาเป็นการโปรโมท มหาวิทยาลัย
หนึ่งก็คือถ้าจะจัดการศึกษาเนี่ยต้องจัดการศึกษาที่ทำให้คนมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมืองอันที่2ก็คือ จะต้องจัดการศึกษาให้คนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงข้อที่3คือจัดการศึกษาแล้วเนี่ยต้องให้คนมีงานทำมีอาชีพที่สุจริตและประเด็นที่3ก็คือจัดการศึกษาแล้วจะต้องทำให้เป็นคนดี นะครับต่อสังคมซึ่ง ในการจัดการเรียนการสอน Muaythai เมื่อกี้ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้พูดถึงเรื่องของการที่จะนำ Muaythai เสนอต่อยูเนสโกเพื่อขึ้นบัญชีเป็น
โหลตัว
มรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ วิทยาลัย Muaythai ศึกษาและการแพทย์แผนไทยนะครับเราก็มีส่วนร่วมสำคัญ ในการรวบรวมข้อมูลในเชิงของงานวิจัยนะครับเพื่อที่จะดูว่า
ตัว จะชื่อรอง
Muaythai นะครับเป็น
กระทรวงกรม
อีกมิติหนึ่งนะฮะที่เป็นมิติทางด้านวัฒนธรรมนะครับมี
มา ส่งชื่อรองมาด้วยนะ
ของดีๆมีสิ่งที่มีคุณค่านะครับอยู่ใน องค์ความรู้ต่างๆอยู่ในวิถีของมวยนะครับซึ่งได้ครบหมดเลย
เอาแล้ว
นะครับหนึ่งก็คือเรื่อง เจตคติที่ดีถูกต้องพื้นฐานชีวิตที่ดีเรื่องของการเป็นคนดีเพราะว่าศาสตร์ Muaythai มันสอนหมดเลยและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในช่วงของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ในวันที่6วันสำคัญคือวันที่ 6นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นการไหว้ครูการมอบตัวเป็นศิษย์อันนั้นคือสิ่งที่มันหล่อหลอมคนนะให้เป็นคนดี
อ๋อต้องจดไว้ โอเค
นะครับกตัญญูกตเวทิตาต่อคุณครูผู้มีพระคุณเห็นคุณค่าของมวยว่ามวยนั้น สามารถที่จะรับใช้บ้านเมืองมวย นำไปสู่การออกกำลังกายหรือนิทรรศการที่ท่านจัดมันก็จะมองเห็นคุณค่าของมวยนะฮะอันนี้ก็ต้องเรียนว่าก็ต้องขอบคุณที่ให้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านจอมบึงได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้และก็จะสร้างการรับรู้นะครับไปอย่างกว้างขวางทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับมีอันหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมในบทที่มหาวิทยาลัยทำและกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆเราทำมาเป็นปีที่2แล้วนะครับด้วยการเห็นความสำคัญของ Muaythai ว่าทำยังไงจะทำให้ เยาวชนเนี่ยรู้จักมวยนะฮะเรามีโครงการ เรียกว่าโครงการต้นกล้ามวยไทย นะครับซึ่งต้นกล้ามวยไทยนี้ก็จะเป็นการปลูกฝัง ให้คนไทยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ให้ลูกให้เยาวชนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของมวยนะฮะซึ่งโครงการต้นกล้ามวยไทยปีนี้จัดเป็นปีที่2นะครับโดย ให้เยาวชนจากทั่วประเทศนะครับเข้ามาร่วมในการแข่งขันชกมวยเข้ามาร่วมในเรื่องของคีตะมวยไทย นะครับแล้วก็วันที่ 19 นี้จะเป็นรอบคัดเลือกในงานจอมบึงมาราธอนนะฮะแล้วก็จะไปชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน ซึ่งเราได้ทูลเกล้านะฮะ ขอถ้วยพระราชทานนะครับจาก สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตั้งแต่ปี 2566 นะครับปีนี้จะเป็นปีที่2นะครับที่ได้รับพระราชทานถ้วยนะฮะเพื่อก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนและก็ให้เยาวชนนะครับได้รู้จักมวยไทยรักมวยไทยและมองว่ามวยไทยนะเป็นศิลปะของชาติเป็นมรดกของชาติไทย นะครับครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดชนะคะท่านอธิการ